ต่อชั่วโมงก็ผมว่าประมาณสัก ขวด M100 2 ขวด M100 แล้วมั้ง อันนี้ทุเรียนป่า สั่งเม็ดมาปลูก เอาไว้เสริมรากครับเนี่ย ต้น หรือเราจะเปลี่ยนยอดก็ได้ เนี่ย ต้นนั้นก็ยอดใหม่ครับผม ยอดเก่า ไม่อยู่แล้ว ก็กล้วยก็กำลังแก่ครับ กำลังขึ้นนวล กล้วยน้ำว้าเรา ก็แต่งต้นเรียบร้อย เราก็จะมีสายยางอันนึงยาวๆหน่อย แล้วก็ไว้รด ปล่อยน้ำลงเอาครับ ค่อยๆให้มันซึม ค่อยๆให้มันซึมลงราก อาศัยอย่างเงี้ย คือ ถ้าเราซื้อปั๊มมาอีก ติดตั้ง มันก็ได้ครับมันก็ได้ไวขึ้น แต่เรา ก็เพิ่มรายจ่ายไปอีกแต่ถ้าปล่อยลงอย่างนี้มันก็ค่อยซึมก็เสียเวลาหน่อยก็ช่างหัวมัน มันก็ค่อยซึม ระดับนี้ เดี๋ยวมันก็ซึมออกข้าง ซึมออกข้างไม่ถึงกับโคนเน่า เพราะว่าน้ำมันไม่ไหลไม่ได้ไหลตลอด อยู่ที่โคน นี่ก็ต้องพ่นยาอีกแล้ว กำลังเริ่มพุ่งครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะได้มาตัด ยอดตัวนี้ทิ้งแล้วเนี่ยนี่ติดละ ไปต่อ นี่ครับทรานส์ฟอร์เมอร์ถูก ก็ กำลังแตกใบดีครับ